สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs เลยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงาน POP UP PARADE นะฮะจาก Goodsmile กับเรื่องอันนี้จะมาจากเรื่อง Yu Yu Hakusho นั่นเองกับตัว Hiei ของเรานั่นเองนะครับอันนี้คือจะมาในพลาสติกกล่องใสแบบนี้รอบด้านนะฮะ นี่ นะฮะด้านบนแล้วก็ด้านล่าง โอเคเรามาแกะรีวิวดูข้างในกันดีกว่ามา ในกล่องนะฮะอันนี้ก็คือจะมีพลาสติก มาให้อีกทีหนึ่งแบบนี้ ตัว Hiei จะไม่ได้มี part เสริมอะไรมาให้นะฮะก็คือจะมาเป็นตัวกับฐาน2ช่องแค่นั้นเอง นี่เรามาแกะดูข้างในกันเลยมา ตัวนะฮะอันนี้ก็คือจะห่อพลาสติกหุ้มมาอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ที่มือก็คือจะมีพลาสติกอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกัน ที่ตัวที่มืออีกอันหนึ่งด้วย แล้วก็ที่ฐานนะฮะอันนี้จะเป็นสีม่วง โอเคมีพลาสติกหุ้มมาอีกทีเช่นกันนะฮะ นี่เป็นสีม่วงนะฮะ โอเคเรามา เช็คที่ตัวกันนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวตอนท่ากำลังปล่อย มังกรทมิฬใช่ไหม นี่ชุดก็คือจะเป็นกางเกงสีดำนะฮะเสื้อสีฟ้า สีผมเนี่ยเขาจะไล่ทั้งดำขาวแล้วก็มีฟ้าฟ้าอยู่ปลายผมด้วยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ สีผมเขาจะไล่เฉดค่อนข้างสวยเลยนะฮะตัวนี้ ตัวมังกรตรงเนี้ยก็จะเป็นเคลียร์ใสนะฮะ จะเป็นใสๆติดอยู่ที่มือเลยนี่ เท่มากอันนี้ก็จะมีตาที่3ขึ้นมาด้วย นี้ไม่รู้ว่าเห็นไหมแต่ว่ามันจะมีตา3ตานะฮะ ตาบนหน้าผากจะถูกเปิดขึ้นมาเหมือนกันนะฮะแต่ชุดไม่ได้ไฮไลท์เท่าไหร่นะฮะ ไม่ได้ลงสีไฮไลท์เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ หน้าสวยฮะเอหน้าสวยเลยนี่ ชุบนะฮะเขาจะไปลงไฮไลท์ตรงช่วงแขนอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ โอเคเราใส่ฐานกัน ชุบ นะฮะก็เป็น Hiei นะฮะกำลังปล่อยมังกรทมิฬของเขานั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่โคตรสวยเลย ผมก็ชื่นชอบอยู่แล้วฮะตัวนี้ โอเค ส่วนความสูงนะฮะ ตัวนี้ Hiei จะอยู่ที่ 17 เซนนะ จากฐานถึงปลายผมตรงนี้ประมาณ 17 เซน ก็ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะ ตัวนี้ เฮ้ยแต่ถือว่าเป็นของ คนเก่งเนี่ย อีกตัวหนึ่งที่มีออกมาเนอะนอกจากโคโตที่ครบเกือบเซตเลย แล้วก็มีตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ ถือว่าไซส์กำลังโอเคเลยตัวนี้ราคาก็กำลังโอเคเหมือนกัน โอเค อันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองนะฮะ ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกัน วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ OHHO TOYs เนอะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ทั้ง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ของเรานั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ